สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบ่าววามองสัตว์ครับ ช่วงค่ำวันนี้เราจะถ่ายบรรยากาศ มีทั้งวัวควาย เป็ดไก่ กำลังเดินทาง พาให้พี่น้องท่านได้รับชม ไปชมกันเลยครับบรรยากาศท้องทุ่ง ตอนค่ำๆก็สวยอีกแบบนะครับ มีลมพัดลมเย็นหนาวๆสวยงามตามธรรมชาติ แม่น้ำก็ใสสะอาดนี่ก็เป็นฝูงควายชาวบ้าน ที่กำลังกลับคอกไหม น่าจะใช่เนาะ อ้วนท้วนสมบูรณ์กันเหลือเกิน สงสัยคงจะกินหญ้าอิ่มหนำสำราญระหว่างทางก็เก็บบรรยากาศเรื่อยๆ นี่สงสัยน่าจะเป็นลูกนก ปะ เราเดินทางกันต่อได้เลยครับ เก็บบรรยากาศรอบข้างเรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อเนื่องจากเมื่อกี้ครับ ฝูงควายที่เดินมา นี่ แต่เดี๋ยวก่อน เจอไก่แม่ลูกก็เลยแอบถ่ายไว้ซะก่อน ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน สงสัยน่าจะกลัวกล้องเนาะ เดินไปเดินมาเชียว คงไม่มีใครทำอะไรหรอกลูกเอ้ยหายแวบไปเลย คงไม่ได้ใช้แล้วมั้งนี่ โอ่งน้ำนี่ เอามาทิ้งเกะกะ ใครที่บ้านไม่มี ก็มาขอได้เด้อ น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ ต่อเลยต่อเลย นี่ฝูงควายครับท่าน ที่เดินเมื่อกี้ลัดลอกกว่าจะถ่ายทำได้ ก็กลัวเหมือนกันเนาะ ดอกไม้ที่สวยงาม นั่นแน่ มีมองหน้าด้วย สงสัยอยากเรียกเข้าฝูง <laughs> เดี๋ยวก่อนดูสีสีผิวด้วย คนละสายพันธุ์กัน แค่มาถ่ายคลิปเฉยๆ โอ้โห ดูสีหน้าแล้วคงจะอร่อยเนาะ เต็มปากเต็มคำ ชะแวบมาอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ อุ้ยอะไร อุ้ย โอ้โห ตกใจเหมือนกันนะ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะเนาะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย กระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลยเราเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มันตัวใหญ่ไง มาเมื่อกี้ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย อืม เฉิมเลยเนาะ อาหารอร่อย สิ่งที่พวกควายควายชอบ เอากินเลยเต็มที่ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกตัวแล้ว มีมองหน้าด้วย งั้นเราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ทีนี้ มาดูไก่บ้าง มาดูเรื่องไก่ไก่ เข้าใกล้ไม่ได้หรอกครับ พวกไก่ไก่นี่ ตกใจไว เดี๋ยวหัวใจวายตายซะก่อน เรื่องของไก่ ซูมเข้าไปชัดๆหน่อย มันอยู่ไกลมองไม่ถนัด เออ สงสัยระแวงคนถ่ายเนาะ ทั้งกินทั้งระแวง มาดูฝั่งนี้กัน น่าจะเป็นหนุ่มสาว ไปไกลซะด้วย ถ่ายไม่ทัน นี่อีกมุม อีกมุมครับ อีกมุม อีกมุมครับ อีกมุมหนึ่งเนี่ย โอ้โห สนุกสนานกันเลยเนาะ วิ่งไม่เกรงใจกล้องกันเลย มีทั้งลูกกระเจี๊ยบก็ยังจะเอากันเฉยเนาะ เรื่องของไก่เราไม่ต้องยุ่ง วิวธรรมชาติตามป่าสวยงามเสมอ สีสวยซะด้วยเนาะ ไก่ตัวผู้ ยังไม่จบครับ พามาชมต่ออีกมุม กลัวจะแอบถ่ายเขาของเขาได้เนาะ ต้องไปนิ่งๆ ตัวนี้ก็สีสวยเหมือนกัน ขี้อายซะด้วย สงสัยคงงงกันเนาะ ว่ามา ว่ามีคนมาถ่ายคลิปหรืออะไรของเขาหรือเปล่าเนาะ ก็ยังงงกันอยู่ไม่กล้ากินข้าวกัน มาต่ออีกมุมแล้วกัน อันนี้คนละฝั่งนะ เป็นไก่คนละเจ้าที่ คนละฝูง ฝูงนี้น่าจะสมบูรณ์กว่านะ เพราะว่ามีพวกแมลงให้กิน ก็แอบถ่ายเหมือนกัน เข้าไปใกล้ไม่ได้ อาศัยซูมเอา นี่จะเดินหนีอีกแล้วนะ หายเข้าไปในพุ่มไม้เลย เอาครับ ขอจบคลิปไก่ไว้แล้วกัน มาเจอเรื่องหมาหมา <laughs> ต่อบรรยากาศใหม่เลยครับ อ่านี่เนาะ มาดูฝูงวัวกันทีนี้ มีเยอะแยะให้ถ่าย โอ้โห เขาเนาะ โอ้โห อย่างสวยงามเลย กว่าจะโค้งได้แบบนี้ใช้เวลากี่ปีเนี่ย มีชะงักด้วย มองหน้าสงสัยไอ้ขี้เหร่มาถ่ายคลิป <laughs> ประมาณนั้นนะ เขาคงไม่เข้าใจภาษาเราหรอก ตัวไหนมาก็หยุดทุกตัว ขอถ่ายคลิปหน่อย เออ เออ ทักทายด้วยเว้ย มีทักทายด้วย ทักทายด้วย คงจะงงงงงงกันเนาะ ไอ้หมอนี่มาทำอะไรกันเนี่ย มีลูกๆด้วยสองตัวเนี่ย สวัสดีสวัสดีทักทายเฮ้ยมีเล่นกล้องด้วยวะงั้นตามไปด้วยกันชื่ออะไรอะพวกนายอะ สองตัวชื่ออะไร ขอเดินตามไปแล้วกันเนาะถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้เดินคู่กันกับคนเลี้ยงวัวเลยนะ ตามตูดวัวไปเรื่อยๆเลย ดูซิคอกเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยคนเลี้ยงวัวมาแล้วคนเลี้ยงวัว เฮ้ย ยางมาจะโดนโดนหัวแต่ทีใดถ้าได้พ่อสองนาทีอยู่ ใช่ไหม เฮ้ย แอบมาซุ่มถ่ายอีกฝั่ง รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเฮ้ย มากินอยู่ตัวเดียวเลยเนาะ กลัวเพื่อน ไม่กวนดีกว่าเนาะดูสีหน้าแล้วคงจะฟินกับการกินเหลือเกิน เป็นวิวธรรมชาติครับวันนี้อากาศเย็นหนาวๆด้วย อากาศดีมากเลยเนาะ แถวบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงเนาะ แต่แถวบ้านผมตอนนี้ อากาศหนาวและเย็นมาก นี่ไม่ใช่วัวผมหรอกครับเป็นอีกของชาวบ้าน มาถ่ายคลิปเฉยๆถ่ายทำ แห้งแล้งไปหมดเนาะ หน้านี้หน้าหนาว วัวก็ไม่ค่อยมีหญ้าให้กินมีแต่ฟาง กินฟางมันแห้งแล้ง แห้งแล้งไปหมดเลยเนี่ย ตกใจด้วยโอ้นี่ไงสองคู่นี้ที่เดินผ่านก้อนกล้องทีแรกอะ ใช่ไหมใช่สองตัวนี้ไหมครับ เอฟ ซี อืม มีมองกล้องด้วย เนี่ยเดินมาทักทาย นี่ยื่นหน้ามาดูด้วย ทักทายด้วยเว้ย คอกนี้เขาสามัคคีกันเนาะ ไม่เห็นชนกันเลย หรืออาจจะมีอยู่แต่เรามาถ่ายคลิปไม่ทันหรือเปล่า เขาตกใจเราเนาะ อ้าวดูดูไอ้ตัวนั้นมีมองด้วย น้อยใจหรือเปล่า เห็นคนมาถ่ายคลิป เออสงสัยอยากเข้ากล้องเนาะ เดี๋ยวเราแวะไปหาเลยแล้วกัน นี่ <laughs> โอ้โห จุ๊บกล้องไปเลยเนาะ แต่เห็นแค่แป๊บเดียวเนาะ ภาพมันตัดก็ซะก่อน เอ้ยไอ้ด่างก็มีด้วย อียิ้มใส่กล้องหมาใครเนี่ย ไอ้ด่างก็อยากเล่นด้วยเหมือนกัน ใครมีวัวก็เลี้ยงไปเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน ต้องว่างงานจริงๆ ออกจากงานมาเลี้ยงวัวเลย ถ้าทำงานทั้งเลี้ยงวัวคงทำไม่ได้หรอก มันเยอะไง เอาดูแต่ละตัวดิ เห็นกล้องไม่ได้เลย มองชอบมอง ก็นี่แหละความสุขที่บ้านของผมเนาะ เลิกงานมาแล้วก็มาถ่ายคลิป มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง เพราะไม่ได้ไปทำงานที่อื่นที่ไกล กลับมาบ้านเลิกงานเสร็จก็มาถ่ายทำขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอจะจบคลิปกันไปแค่นี้ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ